มาทุกคนมื้อนี้ ได้ขนมจีนขนมจีนชามยักษ์นะคะทุกคน เราต้องกินขนมจีนชามยักษ์ มีเลือดมีลูกชิ้นด้วยเด้อค่ะทุกคนมากินน้ำเจี๊ยบสาเด้อค่ะทุกคนมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เอฟ ซี น้ำยาผสมค่ะเจี๊ยบสิมากินน้ำยาป่า อ่าผสมกะทินะคะทุกคนร้อนๆอยู่เลยนะ ผักกับมีกระหล่ำ มาแซ่บๆนำกันเลยค่ะ เอฟ ซี นี่บักแตงกับพ่อน คิดอยากกินหลายมื้อละเด้ทุกคนขนมจีน ส่วนตัวเจี๊ยบสานี่มักกินขนมจีนตั้งแต่ น้อยๆทุกคน ตอนน้อยๆแบบ ให้แม่เฮ็ดให้กินดูแห้ง กินจังได้ก็บ่เบื่อ กับตำซั่วตำบักหุ่ง มัก ของแซ่บเนาะทุกคนกินน้ำไหนก็แซ่บยามนั้นบ่เคยเบื่อจักเที่ย แซ่บ กินยามใดบ่เคยเบื่อจักเทื่อ น้ำยากะทิกับปลาผสมกัน ลูกชิ้นปลา ฮ้อนๆอยู่เด้ <laughs> ต้องเป่าก่อน เดี๋ยวปากสิพอง สร้างแบบใหญ่สิหมดแล้วทุกคน โอ้ย ว่าบ่เผ็ดเผ็ดอยู่เด้ ขนาดบ่ได้ใส่พริก กินไปกินมาเผ็ดอยู่เด้ทุกคน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เลือดเลือด หมดแล้ว แซ่บ เหลือตีนไก่ อยากสิบอกว่า <laughs> มันบ่ได้ใส่ถ้วยเลยทุกคน เหลือแต่น้ำ สิเฮ็ดจั่งใดให้หมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> หมดแล้วจ้า หมดแล้วทุกคนแซ่บคือแบบเจี๊ยบมักกินตั้งแต่น้อยๆเลยทุกคน ไปไสนี่ก็กิน มักกิน ข้าวปุ้น กับตำบักหุ่งตำซั่วมักแฮงมักเป็นชีวิตจิตใจอีหลีไปไสก็กินเวลาเมียบ้านจั่งซี้ กินแต่ตำบักหุ่งกับลูกกับหลาน กินจนแบบ บวมบวมโซเดียอันบวมโซเดียมอันแหมซุคน บัดพอนั่นก็มาออกกำลังกายเอา นี่ล่ะสาเหตุเป็นหยังคือออกกำลังกายออกกำลังกายเพื่อกิน <laughs> ก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน หมดจ้า บ่แม่นสปอนเซอร์เลยทุกคน ไปซื้อเอง ไปซื้อเองอยู่บิ๊กซีซื้อมาเป็นปิ๊บ จ้า แก้เผ็ด แต่ว่ากินกินเผ็ดบ่ค่อยได้ มันเผ็ดไม่ค่อยได้ มากินตำบักหุ่งมากินข้าวปุ้นมากินยำ ยำข้าวปุ้นมากิน อัน ข้าวปุ้นอันซาวน้ำปลาร้า อีหยังที่เป็นอันกับ กับอันข้าวปุ้นเนี่ยข้าวปุ้นขนมจีนเนี่ย มัก กินยังไงก็บ่เบื่อกินได้ซุมื้อ กระดาษแห้งหมด ใส่กระดาษเปียกไปก็ กินยังไงก็ไม่เบื่อชอบ ทำบ่เกรงใจซดน้ำเหมือนเด็กๆทุกคน <laughs> ทำบ่เกรงใจซดน้ำวันหน้าสิหาอิหยังมากินโชว์ตำซั่วบ่ซุคนเออ แซ่บ <laughs> เดี๋ยวสิบอกว่าบ่ได้เฮ็ดเองดอกซื้อแต่ว่าก็แซ่บเอามาปรุงเติม แซ่บอยู่อุ๊ย น้ำ น้ำกระดาษกัน เอาละมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะฝากกดติดตามเจี๊ยบซ่าเด้อผู้ใดเห็นเข้ามาอันผู้ใดเข้ามาเห็นเทื่อแรกก็ฝากกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจี๊ยบซ่า เจ โอ ทู Official ด้วยนะคะเพื่อเป็นการเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบอ่ามี การทำคลิปในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ